กำลังกำลังจะไปตัดหญ้า
อ่ะ
อ่ารับปลาเขาไปทำอาหารให้ผู้ป่วย ครับอันนี้ใช่ไหม อ๋ออันนี้ด้วยใช่ไหมอ่ามามามา โอเคครับ อ่า ครับอันนี้ก็เป็นแม่ค้าชาวตลาดหนองรีนะครับที่มอบปลาประมาณกิโลเนี่ย
เจ็ดโล
เจ็ดโลนะครับแล้วก็มะเขือแล้วก็กะเพรานะครับเพื่อไปทำอาหารให้กับ ผู้ป่วยที่อยู่ สถานที่กักตัวนะครับสถานที่พักคอยนะครับที่อำเภอลำสนธินะครับก็ต้อง ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับ แม่ค้าปลานะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านขายปลาหนองรีนะ
ร้านขายปลาหนองรีนะครับแล้วก็ร้าน
กับร้านขายผักค่ะร้านขายผัก
ร้านขายผักหนองรีนะครับในเฟซชื่ออะไรนะ
ชื่อ วินเนอร์ปลาสดค่ะ
วินเนอร์ปลาสดนะครับแล้ว
กับดวงใจ
ครับ
อันนี้มีในเฟซไหม
ค่ะ ดวงใจค่ะ
ดวงใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณแทนผู้ป่วยด้วยนะครับ
เอาขอบคุณมากที่มาเป็นสื่อกลางค่ะ
ครับ ถ้ามีกัด
ไป
ครับ
อ่าเรามอบไข่เรามอบไข่
อันนี้ของ อ๋อของป้า อ่าโอเคมาถ่ายรูปหน่อยครับ อันนี้ของป้ารวยนะครับอ่ามอบไข่ไปด้วยนะครับ ตลาดหนองรีนะครับก็ปลอดภัยนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ใส่แมสกันนะครับ อันนี้ร้านอะไรนะฮะ
ร้านน้ำเต้าหู้ครับ
ร้านน้ำเต้าหู้ด้วยนะครับค่ะ มาครับ
กะเพรามากะเพรามา เอาไข่มาด้วยลูกไข่มาด้วย
เอาไข่มาด้วยมา อันนี้เป็น เดี๋ยว แล้วก็มาช่วยผู้ป่วยแล้วก็มี พวกเครื่องแกงมาครบเลย อ่ากระพงกะเพรามาให้ครบแล้วก็ อ่ามีไข่
ถ่ายรูปไหมต้อง
นะครับตอนนี้นะครับเราได้ส่ง อาหารนะครับจากทานน้ำใจของแม่ค้าตลาดหนองรีนะครับมาสู่โรงครัวของตำบลลำสนธินะครับซึ่ง จะต้องทำให้กับทางส่วนของคุณหมอด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ใครอีกนะครับ
ค่ะ ผู้ป่วยตำบลลำสนธิ
ผู้ป่วย
ตำบลลำทินะฮะ
แล้วก็มีผู้มีมีฝากด้วยค่ะ
ทรัพย์สมบูรณ์ ฝากด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
โรงครัวตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะท่านใดนะที่จะบริจาคนะครับในเรื่องของวัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็น ของสดนะครับอันนี้ทางส่วนของ วินเนอร์ปลาสดนะครับก็ได้ให้ปลามาแล้วก็ แม่ครัวนะครับดวงใจก็จะให้เครื่องแกงมาแล้วก็มะเขือมาแล้วก็มีแตงโมมาด้วยแล้วก็ไข่มาด้วยนะครับอันนี้ก็ ทางข่าวลำสนธินะครับก็เป็นสะพานให้นะครับแล้วก็ มาประสานนะครับกับท่านนายกแป๊ะนะฮะแล้วก็ทางส่วนของนักพัฒน์นะฮะตำบลลำทินะครับก็อยากอยากจะให้ทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับคนลำสนธิ เราไม่ทิ้งกัน นะครับเราติดตามข่าวทางข่าวลำสนธินะครับ ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่สะดวกที่จะ มาบริจาคเองก็สามารถมาได้นะครับตรงสามแยก กุตเพชรนะครับตรงบริเวณใกล้กับอำเภอลำทินี่แหละครับ
ร้านค้าชุมชนตำบล
นะฮะ ร้านค้าชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นใครจะบริจาคนะครับก็สามารถมาได้แล้วก็แจ้งทางข่าวลำทิก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวทางข่าวลำทิจะลงขอบคุณกับทุกท่านให้ นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็ ทางส่วนของ ผู้ป่วยนะครับที่เป็นลูกหลานเราเนาะ ที่จะกลับบ้านนะครับแจ้งมาทางอำเภอได้เลยนะครับได้มีการเตรียมพร้อมสถานที่ไว้ให้แล้วนะครับก็คงจะได้ ดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับพี่น้องเราลูกหลานเราที่อยู่ต่างจังหวัดที่จะต้องกลับบ้านนะครับไม่ว่าจะติดเชื้อหรือกักตัวนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ